หากท่านเป็นผู้นำเข้าส่งออก การทำงานของท่านจะง่ายขึ้นด้วย V-Smart Tracking ซึ่งเป็นเทคโนโลยีสารสนเทศแบบออนไลน์ Real Time ช่วยให้ท่านติดตามสถานะงานของท่านกับเรา ได้แบบทันท่วงที ทุกที่ ทุกเวลา ซึ่งประกอบไปด้วย e-Shipment Alert ระบบอีเมลแจ้งเตือนอัตโนมัติ เพื่อยืนยันการรับงานของท่านเข้าระบบ E-Real Time Job Planning ระบบแสดงสถานะปฏิบัติงานด้านการนำเข้าและส่งออก E-Real Time Custom Status ระบบติดตามสถานะการปลดปล่อยสินค้าขาออก โดยการเชื่อมต่อข้อมูลกับกรมศุลกากรแบบ Real Time ทำให้ท่านทราบถึงสถานะของใบขนสินค้าของท่าน E-Custom Tariff Database ระบบฐานข้อมูลพิกัดศุลกากร อัตราภาษี สิทธิประโยชน์ทางภาษี โดยลูกค้าสามารถตรวจสอบความถูกต้องได้ตลอดเวลา e-Duty Refund Report ระบบรายงานสถานะการขอคืนอากรตามมาตรา ยี่สิบเก้า และการขอชดเชยภาษีแบบออนไลน์ E-Best Practice Index รายงานดัชนีชี้วัดระบบการปฏิบัติการที่เป็นเลิศของ V-SERVE ทั้ง สี่ ด้าน ได้แก่ ซี เอส ไอ หรือ Customer Satisfaction Index ดัชนีความพึงพอใจของลูกค้า เจ ไอ ที หรือ Just in Time Operation Index ดัชนีความตรงต่อเวลาในการปฏิบัติงาน Quality Inspection Index ดัชนีด้านคุณภาพของงาน Safety and Sanitary Index ดัชนีด้านความปลอดภัยและสุขอนามัย ด้วยเทคโนโลยีทั้งหมดนี้จะทำให้งานนำเข้าส่งออกของท่านง่ายขึ้น เพียงท่านมีสมาร์ทโฟนหรือแล็ปท็อปทำงานโลจิสติกส์ง่ายๆ ได้ทุกที่ทุกเวลาด้วย V-Smart Tracking